สวัสดีครับผมชาและตอนนี้เราอยู่ในเกม SkyBlock นะครับ เดี๋ยว กูเพิ่งเริ่มไปเองไม่ใช่เหรอ จริงของนายแหละ ไม่ใช่เซรั่มพูดจริง ไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยโกหกนะ ก็รู้สึกอยู่ นี่เซรั่มพูดจริง
มันมีจริงที่ไหน
พอแล้ว มึงก็รู้ว่าไอ้เฮียนี่มันโง่ ฉันจะถามนายง่ายๆแล้วกัน ShanaKung เอาเซ่ มึงทำ save หายใช่ไหม คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ ตอนแรกกูก็ขุดของกูไปดีๆแหละ แต่ก็คิดว่าเครื่องเหี้ยนี่มันใหญ่เกินไปก็เลยจะทุบมันทิ้งซะ แต่ระหว่างที่กูกำลังปลูกผักสวนครัวปลูกต้นไม้ยืนต้นอยู่นั้นนายเขียวก็ได้มาบอกว่าปลูกอย่างอื่นบ้างดิวะเห็น obsidian ในตัวมึงไหมไปสร้างประตูเดี๋ยววะไปสร้างประตู โอเคโอเคใจเย็นดิวะไอ้เขียวกูสร้างประตูอยู่เนี่ยไฟไม่ติดเนี่ยเห็นไหมผมพยายามอยู่หลายครั้งไม้มันก็ไม่ติดไฟสักทีผมก็เลยเอาลาวาราดใส่แม่งเลย ปรากฏแม่งเสือกติดเว้ยเอาละไอ้สัตว์กูได้เป็นนรกละ Let's go มุ่งหน้าสู่น้ำพริกผมพอมายืนอยู่ที่ไหนไม่รู้บนนรก รู้สึกมันกว้างแล้วก็หนาวมากทั้งที่มันเป็นนรก โอเค ได้เวลาขโมยของแล้วข้างในมีอะไร มี sugar cane มีต้นอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มีน้ำแข็ง โอเค โดประตูเป็นอะไรวะเนี่ย พอกลับมาเสร็จผมก็เอาน้ำแข็งไปทำน้ำ infinity แล้วผมก็หยิบน้ำนะไปทำเป็นลิฟต์ผมตกขึ้นมาผมก็จะได้ไม่ต้องตายแล้วก็ไม่ต้องเกิดใหม่เอาของใหม่แค่นั้นเอง แต่ทันใดนั้นเองสิ่งแปลกประหลาดก็ได้เกิดขึ้นมึงช่วยกูละกูขอร้องทีซอมบี้ทุกอย่างมาบ้านกูหมดเลย ใช่ มันทำร้ายผม มันทำร้ายครอบครัวผม มันทำร้ายเมียผมที่ยังไม่มี แล้วก็ทุกอย่าง เล่นไมครับดีกว่านะ กลับไป cast เกมต่อดีกว่า ไม่เป็นไรนะครับ save นั้นหายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเริ่ม save ใหม่นะครับ แล้วก็รีบขุดไม้ขุดหินอะไรเรียบร้อยนะครับ ผมได้ใช้ cobblestone ที่มีนะครับ เอาเป็น stone slab แล้วก็วางไว้รอบๆเกาะนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเราขุดไม้เนี่ย sapling จะได้ไม่ตกนะครับ วันนี้ผมไม่พลาดแล้วนะครับ ผมได้ทำเตาเผาแล้วก็เอาไม้ใหญ่เอาไม้เล็กไปวางใส่นะครับทำให้ได้ coal ขึ้นมา แล้วจากนั้นผมก็เอา charcoal ที่ได้นะครับ ไปทำเป็น torch ทำให้ต้นไม้สามารถโตได้ในตอนกลางคืนนะครับ เย้ ผมได้เอาดินทั้งหมดออกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น stone slab นะครับทำให้ประหยัด cobblestone แล้วก็ซอมบี้ไม่เกิดด้วยนะ เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ผมได้เปลี่ยนทั้งหมดเป็น cobblestone เรียบร้อย แล้วก็ต้นไม้โตแล้วนะครับท่านผู้ชม เข้าสู่ปัจจุบัน สิ่งที่ผมกำลังทำอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือประตูไปนรกนั่นเองนะครับ และนอกจากนั้นนะครับเกาะผมก็ได้ทำเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ จะเห็นว่าเป็นระเบียบมากเลยนะครับ มีทั้งพื้นที่ของต้นไม้แล้วก็พื้นที่ที่เอาไว้ให้ผมวิ่งด้วยนะครับ มึงว่ากูเป็นหมาเปล่าเปล่าเปล่า ต่อไปเดี๋ยวผมจะทำทางไปประตูนรกนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาที่เราวิ่งไปนะครับ เราจะได้ไม่เผลอตกลงไปนั่นเอง ตอนนี้ก็เริ่มที่จะทำฟาร์มทำอะไรแล้วนะครับ เพื่อที่จะเอาพวก pumpkin หรือว่าเอาแตงโมอะไรมากินได้นะครับ ก็ตอนนี้กำลังเอา stone slab มาวางไว้รอบๆนะครับ เพื่อที่จะให้มันโตขึ้นมาข้างๆนะครับ เข้าสู่วันที่ 4 นะครับ ตอนเช้าผมได้ตัดออกไปนะครับ เพราะว่าเช้านี้ผมนั่งฟาร์ม stone ทั้งวันเลยนะครับ จนกลางคืนเลย แล้วคืนนี้ผมมีแผนจะทำเหมือนเป็น monster area นะครับ เป็น mob area เอาไว้แบบฟาร์มของฟาร์มกระดูกอะไรเงี้ย ระหว่างที่ดูผมต่อบล็อกนะครับทำลาน monster นะครับขอขายของกันหน่อยแล้วกันนะครับ ผมมีช่องช่องหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าชาบอยนะครับ เป็นช่องเพลงนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากฟังผมร้องเพลงก็ไปฟังกันได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ description นี้เลยนะครับ เข้าสู่คืนที่ 5 นะครับ หลังจากผมทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็มาลองระบบเลยนะครับ แล้วอย่างที่คุณเห็นนะครับ creeper เยอะชื่อเชี่ยเลย นั่นไงสัตว์เฮ้ย creeper เยอะจริง เยอะจริง อย่าระเบิดนะ ขอร้อง โอ้โห ดูเลือดผมดีทุกคน <laughs> เลือดแบบกระปิดกระปอยมากอะ่ะ ต้องมานั่งตี creeper จากข้างๆ ปรากฏว่านะครับ พอทุกอย่างแตกสลายหมดนะครับ พวก Enderman มันก็โผล่มานะครับ ดูเห็นไหมนะครับโผล่มาตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็โผล่มาตัวที่สองตัวที่สามนะครับ โอ้โห วิ่งเล่นแบบสนุกสนานนะครับ ผมก็วอนนะครับ ไปตีมันนะครับ แล้วก็โดนมันฆ่าตายนะ <laughs> เออตายไปซะไอ้พวกโง่ ไม่ชอบน้ำใช่ไหมโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยทำไมพวกนี้มันตีแรงมากเลยนะครับ เฮ้ย ผมเจอดาบที่เสียไปแล้วว่ะ เดี๋ยวผมเอาน้ำไปใส่มันดีกว่านะครับเผื่อมันจะตายนะ ตายไหม มันมี damage ป่ะครับท่านผู้ชม ใครรู้บ้าง วันที่ 6 นะครับ วันนี้ทั้งวันผมก็นั่งปรับเปลี่ยนอะไรใหม่นะครับ ไม่ให้ monster มันเกิดตรงหน้าประตูได้นะครับ มันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ เวลาขึ้นก็ต้องกระโดดนะครับ ซอมบี้มันก็กระโดดไม่ได้ถูกไหม skeleton ก็ไม่ได้นะครับ creeper ก็ไม่ได้นะครับ เวลาตีก็ยื่นมือลงไปตีนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวคราวหน้านะครับผมจะสร้างเป็นหอคอยขึ้นไปให้มันโดดลงมาตายนะครับ ไอ้เหี้ย
So please subscribe.